สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Ammy Park Channel ค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะให้คุณนายอ้อมาสอนเอมมี่ทำ ทำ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 หยอกหยอกทำบัวลอยค่ะ เอาไม่ถามเลยเหรอ <laughs> บัวลอยอะไรคะ
อ่าโอเคโอเคโอเคแต่ก็มึนอยู่ค่ะ
บัวลอยอะไรคะ ตะก้อง
อ่าอ่าวันนี้ทำอะไรนะคะ
เอ่อวันนี้นะคะเราจะมาทำบัวลอยมันม่วงค่ะ แล้วก็บัวลอยเอ่อฟักทอง
อ่า
สองสีไปเลย
ก็คือให้เข้ากับชุด
ใช่ให้เขาแบบดูดูการแต่งตัว <laughs> ดูสิ
ธรรมดาที่ไหน
เอออ่ะขอเชิญตัวแขกรับเชิญที่มีอยู่คนเดียวในช่องค่ะมาค่ะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนญาตินี่ค่ะ
เฮ้ยเราต้องแบบเป็นเพลงไทยไม่ใช่เหรอ
ดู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 เพียงมอง
ตื้อดื้อดื้อเอาไปใหม่เดินกลับมาใหม่
ได้แล้วแหละ
เดินกลับมาใหม่แห่กลับมาใหม่
ไม่
ดื้อ
นี่จ้า
ดื้อดื้อดื้อ
ดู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 
ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ
ไม่เว้ยทำบัวลอยต้องเพลงนี้เลย
ชุดวันนี้คือ จัดเต็มมาก
ทำบัวลอยไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะดูผ้าถุงนะคะต้องแมทกันนะคะลูกเห็นไหมคะนี่หันมามองอีกคุณแม่ค่ะทุกอย่างต้องแมทนะคะ อ่ะมาค่ะ
อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย
คือ เราจะทำบัวลอยเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องมีฟักทอง มันม่วงซึ่งเขาบอกว่าม่วงกูก็ไม่แน่ใจ
เฮ้ยม่วงจริงปะเนี่ยทำไมมันดู
ม่วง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 ดู
อ่าฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราจะหามันม่วงเราจะต้องเอาเล็บไปจิกดูถ้าแม่ค้าไม่ด่าและอีกสีหนึ่งก็คือใบเตย
อ๋อทำสามสี
ใช่
เอาแก้ข่าวแล้วทุกคนเราทำสามสี
อ่าสามสี่
สามสีค่ะทำบัวลอยสามสีค่ะบัวลอยสามสีอ้าวจะเริ่มจากการที่
เริ่มจาก
ให้นางหั่นฟักทองปอกมะอ่าปอกมันเพื่อที่จะไปนึ่ง
อ้าวฟักทองมันไม่ได้นึ่งเลยเหรอมันไม่ได้มันต้องหั่นด้วยเหรอ
ไม่มันต้องหั่นสิคะอีนี่มันจะกินทั้งเปลือกเหรอคะจบค่ะหั่นค่ะ
เอาค่ะทุกคนเรามาหั่นฟักทองก่อนอ่ะเดี๋ยวขอเวลาไปหั่นแป๊บนึงนะคะ
อืม นี่ผ่าอย่างนี้ ใช้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แล้วก็ ผ่าอย่างนี้ เอาไส้ออก
อือฮะ
เอาไส้ออกปุ๊บ อย่างนี้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันจะได้แบบเวลาเรามานวดมันจะได้ง่ายเอาไส้ออกเสร็จปุ๊บ
เรามีวิธีการดูว่าว่าฟักทองอันไหนโอเค
ก็ดูที่มันเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าหนังหนาเท่าไหร่ยิ่งจะมันเท่านั้น
อ่า
อ่าเนี่ยแล้วก็ปอกเปลือกอ่าปอกเปลือกไปค่ะก่อนนึ่งปอกเปลือกไปค่ะจบค่ะแล้วก็เอาไปนึ่ง
ของของแม่นี่ไม่น่าจะมันเท่าไหร่เพราะแม่หนังเหนียวแม่ไม่ได้หนังหนา
แกอีกแล้ว
นี่นะคะทุกคน
มาดูนะคะว่าจะได้กินฟักทองหรือได้กิน
เรา
นิ้ว
สโลแกนของช่องพี่นะคะก็คือรสชาติถูกใจอนามัยถูกลืม เห็นไหม เราปอกไปเลยไม่ต้องใช้ความสร้างสรรค์อะไรเยอะ
ปอกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาทำมันต่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปปอกฟักทองก่อนนะคะทุกคน หนึ่งปีผ่านไปจะปอกเสร็จไหม
เป็นไงคะผ่านไป ห้าชั่วโมง
การปอกฟักทองไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคนทุกคนการปอกฟักทองไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนี่
นี่เสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ
นี่จ้ะต่อไปเราก็จะมาปอกมันนะคะ เราต้องมาดูกันว่าอันนี้มันเป็นมันม่วงจริงๆหรือเปล่า อุ้ย
สีม่วงสีม่วงอยู่
ม่วงจริงแม่ เราเราปอกปอกออกหมดเลยป้าหรือว่าไง
ปอกเปลือกหมดเลย
อ่า
ปอกเปลือกก่อนแล้วค่อยหั่นชิ้นแล้วก็เอาไปนึ่ง
สามปีผ่านไป บัวลอยก็คือ pre-order นะคะเป็นบัวลอย pre-order
ใช่ค่ะเพราะว่าใช้เวลาทำนานมาก
สั่ง สั่งวันนี้ได้กินชาติหน้ามันเหรอเราถึงจะรู้ว่ามันคือ
มันม่วงจริงหรือเปล่า
ไม่ถามเขาดิปากมีอ่ะเออ
นี่คืออะไรอ่ะย่างฉันทำเหรอ
ไม่ปอกอย่างนี้เวลาปอกปอกงี้ชาตินี้มันจะเสร็จเหรอกินวันนี้นะไม่ได้กินชาติหน้าเนี่ยเห็นไหมปอกอย่างเงี้ย
ของเราเน้นเป็น pre-order นะคะทุกคนทำธุรกิจเดี๋ยวนี้มันต้องคิดเราต้อง pre-order เท่านั้น
อ่า พิถีพิถัน
ใช่ เนี่ยอันนี้เขาเรียกแบบพวกหยาบโลนอ่ะน้องเข้าใจปะ
อ่า
เราก็ปอกไป พอปอกเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปนึ่งอ่าตอนนี้เอาฟักทองนึ่งก่อน
อ่านี่นะคะ
เราก็วอร์มเตาไว้
เบิกตัว หม้อตัวเดียวที่มีอยู่ในบ้าน
เตา
warm เตาไว้ยังไง warm ยังไง
เนี่ยไงมันจะอุ่นๆเนี่ยเปิด
ใช่ warm อย่างงี้ warm อย่างนี้หรือเปล่า
อืม
warm อย่างนี้หรือเปล่า
เห็นไหม
เหนื่อยไหมคะ
สาระ
เหนื่อยไหม
เออสาระแหน่ สาระสาระแหน่
อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะนี่เราก็ต้อง
เออ
warm เตา
อ่า
warm เตา warm เตา
โอเค
หยอกหยอก
อ่ะเสร็จแล้วก็วาง
เป็นอรรถรสในการทำอาหาร ใส่เข้าไปนะคะ
อืมหยิบเข้าไปใส่
อ่า เอาสรุป
นี่นะคะ
ไม่ต้องทำก่อนให้แม่ทำให้
อืมเพราะว่าถ้าขืนให้นางทำวันนี้ไม่เสร็จแน่ ถ่ายทำวันนี้ก็กินกันชาติหน้าอ่า
แค่แด
ไป
มอ่าค่ะ
แล้วก็นึ่งทิ้งไว้
นึ่งทิ้งไว้ราวๆ
ไม่ทิ้งไว้
ก็จะมันสุกอ่ะ
เอ่อยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีป่ะแต่ก่อนที่เราเคยทำกัน
ส่วนใหญ่แล้วแต่ไงถ้าเกิดมันแก่มากมันก็จะสุกช้าเหมือนพวกคนแก่แหละมันก็จะหนังเหี่ยวหน่อย
ไม่ถึงเออ ถ้าถ้าเป็นแบบแม่ถ้าเป็นแบบแม่ก็จะสุกช้าประมาณแบบ
ก็สองวัน จนกว่าจะไหม้หมด
ประมาณสามวันถึงจะสุก
โอเคมารอแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันขั้นตอนต่อไปตอนนี้กำลังปั่น เอาใบเตยจะมาหั่นแล้วก็เอาไปปั่นใช่ไหมแม่
ใช่ปั่นปกติเขาจะปั่นด้วยน้ำนะลูกแต่ของแม่จะใส่กะทิเหตุผลเพราะว่าเวลาเราใส่กะทิแล้วเราเอาไปนวดแป้งอ่ะแป้งมันจะออกมาอร่อย นัวมันสีแสบมันสีแบบกินแป้งอ่ะมันสีบ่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 แข็งอ่ะนะ อ่าใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
ใช่แมนอันนี้ล่ะ
พูดถึงใบเตยนี่เราสามารถแบบร้องเพลงใบเตยได้ปะ ไม่ได้เลยติดลิขสิทธิ์
ร้องได้เราเพราะเราร้องหลบลิขสิทธิ์อยู่แล้ว <laughs> ปกติ
ใบเตยใบเตยแย่มันเฮียหลายล่ะโอ้ก็เป็นอย่างดอกเสือโลกกับบ่มีแย่มันเฮียหลายเอาพอดีพอดี
เฮ้ยอย่าจับเชื้อโรคอยู่ที่เธอ
อ่าไป
เชื้อโรคอยู่ที่มือแม่
อ่าอะไรที่มันมีประโยชน์ก็ทำมั่งนะฉันรู้ว่าเป็นคนไม่มีสาระแต่ไม่ต้องทุกเรื่อง
อันนี้ก่อนที่เราจะ
เอาฝามาปิด
ก่อนที่เราจะนี่เราต้องเขย่าก่อนปะ
อ่า เขย่าก่อนเอาฝามาปิดแล้วก็เตรียม
เขย่าก่อน
อืม
เตรียมกระชอนไว้ก่อน
ขอทดสอบกลิ่นหน่อยค่ะ
เตรียมกระชอนไว้ก่อนน้ำที่
อืม
น้องยังน้องยังอยู่ใช่ไหมคะ
น้องยังอยู่ใช่ไหมมะ
ฮะทำไมอ่ะ
มันเหมือนน้องไปแล้วนะน้องไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะ
ไม่นะเอาช้อนมาแตะดูก็รู้แช่ตู้เย็นน้องจะไปไหน
น้องยังอยู่ใช่ไหม
เออ เดี๋ยวนะสักครู่ โอ้ย
อ๋อน้องยังอยู่ทุกคนโอเค
โอเค
เทแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเทเยอะนะเทนิดเดียวพออ่ะเทไปเทไป
อ่าอันนี้เป็นสูตรลับของคุณนายอ้อนะคะ
ค่ะ
ลับที่ไหนเอ่ยเอามาเปิดเผยเนี่ย
พอค่ะ แล้วก็ปั่น
อ่า
ปิดฝา
ทุกคนเครื่องปั่นยี่ห้อนี้ดีมากเลยนะคะยี่ห้อซินพัท
น้องวินเป็นคนขายค่ะ
ยังแวะมาบอกได้
แม่จะซื้อทุกอย่างที่น้องวินขายนะลูก
ไป โอเค
ทีนี้ดูซิว่ามัน
ว่าได้หรือยัง
ได้หรือยังอ่ายัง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 เขียวไม่ทั่วถึงที
เอาค่ะ นี่คือเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็บีบเอาเฉพาะน้ำมัน
อ่า
ใช่
นี่ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยไปคั้นกับแป้ง มันจะทำให้หอมและอร่อย
น้องๆหลายคนก็จะสงสัยว่าทำไมพี่มี่ไม่ใส่ถุงมือคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ทำไม
เพราะว่าขี้เกียจ
ไม่ ยังคงเหมือนเดิมนะคะอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมนะคะสโลแกนของพี่
อนามัยอยู่พุนาน
อนามัยเป็นเรื่องของวันอื่นนะคะวันนี้ นี่นะคะตากล้องก็จะได้ชิมฝีมือของพี่นะคะขี้มือไม่ใช่ฝีมือ แน่เห็นไหมถ้ามันแบบเป็นกะทิกับ
เอ
ใบเตยมันจะสีแบบนี้เลย
สีนวลมาก
อืม
ใช่สีนวล
ก็นวดแป้งที่ใช้ด้วยใบเตย
ๆอ่าอันนี้จะเป็นเป็นแป้งของใบเตยนะคะเรามาดูกัน
แป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเหนียวตามชอบเลยนะลูกมีผู้ใหญ่อยากกินหลายก็ใส่หลายผู้ใหญ่อยากกินหน่อยก็ใส่หน่อยไปแล้วแต่ชอบอ่ะมาที่นี่ก็เติมเติม
อ่า อันนี้ก็ เติมตามเข้าไปนะคะ
น้ำไป
แวบ
ใส่ทีละนิดก็เด้ออย่าให้มันหลายหลายโพดมันสีอันนั้นแล้วก็คนคนแล้วค่อยนวด อ่าคน ยังสั่นละ ว่าพ่อค่อยเติมไปเลย อืมแล้วมาที่นี่ก็นวด อืม
ไหนต้องใส่
ไปเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาให้อีก
รู้เลยทุกคนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอร่อย
เพราะว่ามันเป็นน้ำใบเตยที่ทำจากกะทิไงทีนี้ก็เริ่มค่อยๆนวด อ่า นวดไป เอามือนวดบ่แม่นเอาซ้อนนวดแบบที่เนี้ย
อ่า
พร้อมหรือยัง
อ่าเอามือนวดเอามือมือนวดเออนวดให้มันเป็นก้อน ยังสั่นละเออ นวดไป ยังสั่นละ บ่อย่าเฮ็ดใจไปแต่ขี้เดียดหลายมันบ่แม่นของขี้เดียดมันเป็นของกิน เออเนี่ยมึงกินอยู่ตลาดเขาก็ต้องเอามือนวดนี่แหละ ผู้ใดเขาสิเอาอย่างอื่นนวดเออยังสั่นละ นั่นละเออนวดไปคันมันแข็งหลายก็ใส่น้ำไปจักหน่อย
แคน
มันคือถ้ามันเหนียวถ้ามันแข็ง เออถ้ามันไม่เป็นก้อนไม่นวลก็ใส่น้ำเพิ่มจังซี่อ่ะ
<laughs> วันนี้ได้อีกหนึ่งหนึ่งคำนะคะ
แคนแคน
แค้นแค้นแค้น แค้นกันบ้านเฮานี่คือสิเครียดจังซี่ล่ะแต่ว่ามันบ่แม่นเด้อภาษาบ้านเฮานี่แค้นคือ แน่นและจุกอกว่าซั่นว่า
นี่นะคะ
นี่ละ เออแล้วก็แป้งแป้งไว้
โอ้ทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่จะนวดแป้งได้
เออ แต่ว่าสิใส่จักหน่อยบ่หรือว่ามันมีแป้งพอบ่ อ่าบัวลอยเนี่ย เฮ็ดเราใส่ตู้เย็นไว้ได้เด้อล่ะเฮ็ดแช่ช่องฟิตไว้ยามสิกินก็ค่อยเอามามาต้มมากิน บ่ต้องไปซื้อเขามันประหยัดอยู่ อันนี้ใบเตยเนี่ยแม่ซื้อมาห้าบาท
อ่า นี่นะคะ ให้ดูแป้ง
สิใส่จักหน่อยบ่เพราะว่าแป้งมันยังมีเหลืออยู่
เนื้อจะประมาณนี้
มันจะเป็นประมาณนี้นะ
อ่า
อ่า
คะ อ่า
โอเค
เนื้อประมาณนี้
โอเค ทุกคนแล้วก็สิ่งนี้เสร็จแล้วค่ะ เห็นหรือเปล่า
พอนึ่งเสร็จก็เอามาใส่แป้ง
ใช้เวลาประมาณล้านปีแสง ในที่สุดนางก็เสร็จ
อือหือ
นี่ก็เอามาใส่อย่างนี้เลยนะจ๊ะ เราไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ไหมเธอ หมายหมายถึงว่าแบบไม่ได้นอกจากแป้งอะ
ไม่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 
โอเค ฟักทองภาษาอีสานเรียกว่าอะไรอะ
บักเอื้อ บักเอื้อ
ฟักทองเหมือนเดิมนะคะที่คนนี้เรา
อ่ะเอาสีม่วงมาใส่หม่องนี้ไว้ ได้ซอยกันมันจะได้แล้วแล้ว
สีม่วงมาใส่ม่วงนี้ไว้
อันนี้ มัน
มันม่วงมันม่วง
ให้กล้องเขาได้เห็นไหม
มันม่วงนะคะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวดูให้ชิมไหม
ใส่ไป
อร่อย
เอาไปไว้หมองล่าง อ่าไปเอาซ้อนมาคนละอัน
บีอะไรขอชื่อหน่อย
บี้เดอะสกา หรือว่าบี้เดอะสตาร์
มีอีกไหมมีบี้ไหนอีก
อืม บี้บี้ เค พี เอ็น บี้พ่อเปา
เอาเลย
อ่ามึงสิบี้มองใด มึงบอกกูมา พอบี้แล้วแล้วบัดที่นี่ก็ใส่แป้งเข้าไปค่ะล่ะสาวใส่แป้งเข้าไปอ่านวด นวด อืมบักเอิญนี่มันสิมีน้ำหลายเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่แป้งหลายจักหน่อย แต่ว่ามันนี่แป้งน้ำบ่หลายมันมันสิแห้งๆใส่แป้งจักหน่อยก็พอ อืม หาใส่ไป ใส่ไป คน พอมันไอ้นี่ก็ใส่มือมือนวด
นี่
อืมใส่มือนวดจังสิ
เฮ้ยทุกคนดูดิ
อืม เป็นไงคะแป้งเข้ากันหรือยังคะคุณลูก
เข้า
เข้าไหนคะ
เข้าตามตอกออกตามตูเธอมันดู
อืม มันต้องใส่หลายเพราะว่ามันเป็นฟักทองมันมันมันเป็นบักอือน้ำมันหลายใส่ไปโลดว่าเป็นหยังเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ยามสิกินก็เอามาลวกกิน
อ๋อ
เฮ็ดไป
นี่ ได้มาแล้วบัวลอยสามสี
ทีนี้ก็ปั้นง่ายๆเลย
อันไหนปั้นง่ายสุดเลือกอันง่ายสุดได้ไหม
เอา อันไหนก็ได้ ปั้นอันไหนก็ได้
อุ้ยนอน
วิธีการปั้นก็ง่ายๆ
ไอ้เต้า
ทำให้น้องเป็นอย่างนี้จะได้บีบน้องได้ออกมาพอดีใครชอบใหญ่ก็ใหญ่
อ๋อ
นี่เห็นไหม
ถ้าเป็นของพี่ก็จะประมาณนี้
อ่า
เป็นเอ่อบัวลอยไข่ไดโนเสาร์
หา
พี่เน้นผู้บริโภคเนี่ย ย่อมได้ ผลสิ่งผลิตที่ดี
เอาความจริง
นิดเดียวเหรอไม่ได้หรอ
ไม่ได้ เอาบนโลกความเป็นจริงค่ะ
เดี๋ยวน้องไม่สุก
น้องสุกไปเท่าไหร่มันจะยึงท้องค่ะ
อ่า
มันจะกินแล้วมันจะยึงท้องเอาพอดีพอดีมันจะสุกยาก่
นี
แต่ยังไงอยู่ล่ะ เหตุให้คนกินธรรมดา เอาพอดีพอดีพองามย่ำร่วมกับมันสิได้สึกงาม้
ได อันเล็กๆก็ทำได้
บ่เล็กโพดโพด อันนั้นเล็กโพด หยิบออกมาจังซี่เบิ่งด้า เล็กน้อยหยิบออกมาจังซี่เด้อล่ะปั้นให้มันเป็นก้อนจังซี่ พอปั้นเสร็จอีหล่าก็บี บีแล้วก็ปั้นจังซี่พอ อ่า
นี่ทุกคน professional เขาจะทำอย่างนี้
นั่นละ
อ่
อืม
เออ
า
ทำให้คนแก่ดูดูแม่ดูดู
อืมเฮ็ดไปโลดกูเบิ่งมาทั้งชีวิตแล้ว
เห็นไหม นี่เขาจะทำอย่างนี้
อืม
เฮ้ย ไม่อยากจะพูดเลย อันนี้พี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนิดหน่อยพอนะคะ
อันนี้แม่สิบอกเด้อสูซุ่มเนี่ยที่เฮ็ดมาเนี่ยแม่ใส่ต้นทุนไปอันนี้ซื้อมาสามสิบสอง อันนี้บ่ต้องซื้อเพราะว่าซื้ออันอันยังก็
ใบเตยไงห้าบาท
ใบเตยมาห้าบาทใส่น้ำกะทิ
อืม
แม่เฮ็ดให้คร่าวๆเลยเด้อหมดเนี่ยบ่เกินสองร้อยบาทรวมกะทิแล้วเด้อ แต่ว่าอีหลาสามารถเฮ็ดเราไปแช่ตู้เย็นไว้ได้
อืม
แช่ไว้ยังไงรู้บ่พอปั่นจังซี่อีหลาใส่กระปุกไว้ แช่ช่องฟรีซยามสิกินก็เอามาลวก เก็บไปได้หลายมือ นี่แหละ อืม ไป
ภูมิใจ
แล้วเดี๋ยวมาดูตอนมันจะลวกนะคะ
ปั้นบัวลอยแบบเชิดๆเป็นไงคะทุกคน ฝีมือการปั้น ไอ้เต้า
ดู
อ่าต้มค่ะต้มค่ะ
เอาแป๊บนึงนะ
อ่าหยิบใส่หยิบใส่ไปเลย
ใส่ใส่ใส่ก่อน
จ้า
นี่
ค่อยๆใส่ไป ให้มันดูเบิ่งยังสิเด้อล่ะเด้อให้มันขันนอนก่อนนี่มันท่านได้สุกเด้อมันสุกมันสิลอยขึ้นมาอีหล่าก็ใส่ไปหมดนี่อันนี้แม่ปั้นให้เบิ่งบางส่วน
อันนี้คือแบบเขารักพี่มากเขาเลยไม่อยากไป
อ่า โอ้ยนี่มันแข็ง
เอาต้องเอามาปั้นอีกรอบเลย
โอ้ยตายแล้วกูย้อมใจก่อนมันใหญ่โพด
แป๊บนึงนะ คุณน้องๆเกิดเหตุฉุกเฉิน
อ่าสีเขียวสีเขียวของพี่เอมี่
ไม่เฉยอีกแล้ว
สีเขียวของพี่
สีเขียว
ปั้นแบบเชิด
สีเขียวเหนียววิน
สีเขียวเดี๋ยว
สีเขียวเหนียววินเหนียววินหรือเปล่าไม่รู้แต่วินเห็นวินน่าจะขี้เดียด ว่าเป็นตะกินเด้อวินว่า แม่เฮ็ดอย่างละสู
ๆน้องวินจะต้อง ถูกใจสิ่งนี้
น้องวินว่ากูกลับไปกินบักกะลองที่ดี
พี่ตั้งใจปั้นให้น้องวิน ยิ่งยิ่งพี่ปั้นใหญ่เท่าไหร่แสดงว่าพี่รักน้องวินมากเท่านั้นนี่น้องวินดูนี่คือความรักที่พี่มีให้น้องวิน
น้องวิน
ทำไมเขียนที่อย่างนั้น
น้องวินว่ามึงมา เป็นตาขี้เดียดอะมึงเป็นเป็นตาขี้เดียดคือเป็นตาขี้เดียดน้องวินว่าไม่ได้นะพี่ผมขี้เดียดจริงๆบ่ได้เด้อ
เอาละค่ะ
ให้มันสุกก่อนนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันด้านได้สุกแล้วล่ะเด้อ
นี่ไง
น้องๆเห็นไหมคะ
มีที่ลอยแล้ว
นี่มันเริ่มที่ลอยมานี่คือ มันยังไงบ้างมันสุกแล้วเหรอที่ลอยมา
ต้องให้มันลอยลอยก่อนแล้วนั่นน่ะมันสุก ลอยยังสังเกตไหมทำไมมันมันถึงได้สุก
ยังสี
ฟักทองถึงได้สุก
สีเขียวเหนียววินไม่ยอมขึ้นมาเลยแม่
สีเขียวเนี่ยวินมันเป็นแป้งมันก็เลยสุกช้าแต่อันนั้นมันสุกมาอยู่แล้วไง
อ๋อ
ฟักทองมันสุกแล้วมันมันสุกแล้วว่ายังโง่ไหลล่ะ
อ๋อ
ยังโง่ยังปึกไหล
เฮ้ย บูลลี่เหรอ
บอกว่าได้บูลลี่ด่าเลยซื่อๆนี่แหละบูลลี่บูหยีอย่างเราด่ามันนี่แหละนะเห็นไหมเพราะมันเป็นแป้งมันสิสุกซ่า แต่อันเนี้ยซุปเนี่ยมันสุกมาหมดแล้ว
อ่า
มันก็เลยขึ้นเร็วแต่ว่าให้มันขึ้นพร้อมกันเราค่อยตักเดี๋ยวจะข้าวมันก็สิขึ้นเพราะว่ามันเป็นแป้งดิบๆอยู่มันก็เลยสุกซ่า
บัวลอยนอกจากเพลงบัวลอยแล้วยังมีเพลงอะไรได้อีก
บัวร้อยน้อยชูช่อลออรุณเมื่อลอยอุ่น จากดวงสุริยา
เอ้ย
บัวไหนอีก
ขอเลย
รีบป่าเราอย่ายอมแพ้บัวลอยเพลงบัวลอยในสมัยใหม่เราเอาเพลงอะไรมาใส่ได้บ้าง เอาบัวลอยมาใส่ในเพลงสมัยใหม่
โอ้ ยากมาก
มีไหมมีไหม
นี่ไงเพลงขั้นกูอ่ะบัวลอยเอาบัวลอยไปใส่ในขั้นกู
อะไร บัวลอยใส่ไปในขั้นกูเพลงอะไรอ่ะ
ก็มี
ไม่อยากให้ใครมาบัวลอย ไม่ได้นะ
ไบบินกลุ่มขมับแล้วแหละ
ไม่ได้นะ
ไบบินบอกพักก่อน
ไม่วินบอกพักก้อนแม่แม่พักก้อน อ่า ขึ้นหรือยังเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเด้งขึ้น มันก็จะเด้งขึ้นเด้งขึ้น
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
อ่า
น้องๆสังเกตนะคะ แล้วว่าว่าความรักที่มีให้น้องวินอ่ะมันใหญ่มันใหญ่มาก
สงสารน้องวินมาจากที่ไหนไปที่นั่นลูก
ถ้าเทียบกับคนอื่น
ลูกกลับไปกินมากะลองของหนูดีแล้ว โอ้ยแทนที่จะเป็นน่ากินมันจะขี้เดียดด้วยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพอมันเป็นแป้งไงมันก็เลยลอยช้าเนี่ยพอมันเด้งขึ้นมาหมดปุ๊บทำยังไงตักเสร็จแล้วใส่น้ำเย็นค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
วงการมายานะคะทุกคน น้ำเย็น
น้ำเย็น
แปลว่านรก
ไม่ วงการมายา
วงการมายา
เฉลยเลยเหรอ
เย็นไหม ไม่เย็นค่ะ
เฉลยเลยเหรอ
น้ำเย็นแปลว่าไม่เย็น
จะเลย ไม่เย็น ใส่ไปอ่าทีนี้ก็ตาก
และลอยหมดแล้วบอก
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อ่าทุกคนเดี๋ยวจะตักให้ดูแบบสวยๆนะ
อืม
เนี่ยเวลาพี่ทำ TikTok พี่ต้องทำอย่างเงี้ย
อืม ไปตักไป
ดูท่าดูท่าเขา
ตักไป กินกินกินวันนี้ค่ะกินวันนี้ค่ะอาตาก
ใจเย็น
ตาก
ของดีต้องรอ
อ่าคือกูรอกระทะไปล้างเรามาทำกะทิต่อ
ก็คือ กระทะใบนี้มาทำกะทิ
เดี๋ยวค่ะที่แจ้งก็จะแกงไตปลาด้วยกระทะใบนี้
น้องทรงงานหนักมากเลย
ส่งส่งงานมา
นี่
นี
เป็นอย่างนี้นะคะ
่ เป็นไง
อ่า
สวยเลยดิสวยเลยดิ อ่ะให้ดูให้ดูเห็นไหม
นี่สีสันสดใสเวอร์
ทาดาน้องกลับมาแล้วค่ะ
ต่อไป เราก็จะเอากะทิใส่ค่ะ
พี่ต้องการให้ทุกคนตั้งชื่อกระทะใบนี้ของพี่เพราะว่ามันทำมาทุกอย่างแล้วข้าวผัดต้มผัดแกงทอดมีทุกอย่าง
อันนี้เราชื่อจากกระทะเฮียหวังนะคะเพราะว่าเฮียหวังไปออกรายการวูดดี้เฮียหวังบอกว่าผมสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับเพราะฉะนั้นกระทะนี้จะเป็นกระทะเฮียหวัง
ไม่ เราต้องให้เกียรติทีมหวังนิดนึงเราเอาสิ้นหวังก็พอแล้ว
ทีมหวัง
ชื่อ
น้องตากล้องเราบอกว่ากระทะนี้ชื่อสิ้นหวังเถอะพี่
ดูน้อง
น้องดูเหนื่อย
เราสู้ชีวิตมากนะ
อ่ะ
อ่าอันนี้เราต้องคนอะไรปะ
เดี๋ยวนะคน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 อืม
คน
ใส่ใบเตยไปสักชิ้น
มนุษย์ไม่ได้ใช่ไหมต้องคนใช่ไหม
เออต้องคนไปอ่าใส่ไป ถ้าเล่นแล้วไม่หาก็นั่งนั่งเงียบๆไปอมขี้ผงขี้ฟันไป
วันนี้ รู้สึกวันนี้เนี่ยลาดเยอะมาก
เวลา คือมันดูเกียรติร่างอ่ะ ไม่ได้นะมึงต้องให้มีเกียรติเมนมึงนะน้ำตาลใส่เท่าที่ชอบนะลูก
บิวกินจะต้องภูมิใจในตัวแม่
มักหวานกับไส้หวานมักหน่อยกับไส้หน่อยแต่ว่าแม่บ่บ่ค่อยมักหวานเท่าไหร่ใส่กะทิเพราะ
บิวกินจะต้องภูมิใจที่มีฉันเป็นหมาม้า
เออสงสารบิว
อ่า
ฉันบอกเลย
กินนะ มึงถามไหมอ่ะใส่เกลือด้วยกว่าใส่ปลาเกลือนิดนึงแล้วบอกหวานหวานเข้มๆนี่สิเสียบ อ่ะ ดูตามขนมน่าจะต้องใส่กะทิอีกสักน้อย ใครสนใจจะเข้าก็ได้นะคะกะทิ ยินดีค่ะอ่ะ
นี
ใส่ไป่
ใส่ไป
คนไปแบบที่นี่คนคน
คน
แม่บ่ได้เฮ็ดคือผู้อื่นเด้อล่ะแม่เฮ็ดแบบว่าของที่เก็บไปกินได้ย่ำมึงไปอยู่อันหอยังเสียนะ
อืม
สิกินเทียก็เอาออกมาเฮ็ดเทียเพราะว่าปกติเฮาก็ต้องซื้อกินยี่สิบบาท
ก็คือ ถ้าไม่ได้อยู่หอก็คือไม่ต้องทำไม่ต้องซื้อ
อ่า
ต้องคนที่อยู่หอเท่านั้น
เนี่ยพอมันห่อนแค่นี้พอแล้วกะทิ
ไม่ใช่
โอเคพ่อ
พอให้มันสุกอ่าที่นี่ก็ตัก
อ่าขั้นตอนต่อไปคือการ ตักเสิร์ฟของเรานะจ๊ะ
ใช่ อ่ะกะทิใส่
อ่ะ ถ้วยจานก็ต้องดูดีนิดนึง
ตักบัวลอยใส่ อืม
เนี่ยเห็นไหมเธอเห็นไหม
กองออกเออเออเออใส่เถอะ
ความรักที่มีให้น้องวินอ่ะมันใหญ่ที่สุดแล้ว
คิด ได้ได้ น้องวินบอกพอแล้ว พักก่อนค่ะแม่ อ่า เสร็จแล้วทีนี้ มา กะทิก็ตักราด วิธีก็ง่ายๆเลยลูก
เทเท
เออเปิดอันนี้ออกก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวหม้อใบนี้นะคะเดี๋ยวเอาไปทำอย่างอื่นอีกเพราะฉะนั้นเราจะเป็น
ก็กะว่าคราวหน้าเราจะแกงไตปลาเธอต้องเทอย่างนี้เพื่อกล่องก็กล้องจะได้เห็นอ่าราดไปเลยค่ะ
มาเทเทให้ให้กล้องเห็น วงการมายานะคะวงการมายา
วงการมายาเราจะราดไปเลย
เราจะต้องราดแบบช้าๆแบบ
ราดเทไปโลดมันสิได้กินบ่เนาะเอามันสิเฮียเออนั่นเลยละเออ
วงการมายา
วงการมายา
ภาพสวยคือศูนย์
อ่าเห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นบัวลอย บัวลอยเนี่ย
อ่า
อ่าเสร็จแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรามานั่งชิมกันแล้วก็สรุปให้น้องๆฟัง
ว่าวันนี้แม่ซื้อฟักทองมาชิ้นนั้นน่ะสามสิบสองบาทแล้วก็มันสิบบาท แล้วก็ไอตัวนี้ห้าบาทอีตัวใบเตย เอาเป็นว่าแม่เบ็ดเสร็จรวมทั้งแป้งรวมทั้งค่าไฟที่ทำแม่ให้ไม่เกินสองร้อย
กะทิ กะทิด้วยแม่กะทิอัมพวา วิ
ก็หกสิบมั้งเออกะทิกะทิยี่ห้อไหนก็ได้ลูกอัมพวาอร่อยดีได้หมด
บอกชื่อแบรนด์ได้เหรอ อัมพวาก็เอามาเถอะ อ่า
ใครจะอันนี้แม่มันเหลือไงแม่ก็ใช้อันนี้เออใช้ได้หมดก็สักประมาณหกสิบบาทแม่ให้เต็มที่เลยไม่เกินสองร้อยแต่หนูว่าสามารถเก็บไว้กินได้เป็นเดือนเพราะว่าที่เหลือหนูก็ปั้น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 ใส่ช่องฟิตไว้
ใช่ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเอาที่เหลือมาให้ดู
ใช่
อันนี้คือแบบที่เราสามารถเอาไปปั้น กินได้อีกหลายรอบเลยอ่ะนานเลยอ่ะ
ใช่เอาไว้เวลาเพื่อนมาแหมมึงเก๋ไหมคนอื่นก็เอาเพื่อนมาเลี้ยงเค้กเพื่อนมาเลี้ยงบัวลอย
เอาล่ะเรามาชิมรสชาติกัน
มา
อ่ะชิม
อืม
ทำไมไม่กล้าชิมสีเขียว
กินได้ทุกสี อืม รส อร่อยอร่อย หวานถ้าหวานมากก็ชอบใส่หวานเยอะ
ทำไมทำหน้าไม่จริงใจเลยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆลองกินดู บ้าเหรออร่อยระดับนี้แล้วโดยเฉพาะอีตัวนี้อร่อยมากเลยอีตัวมันม่วงอ่ะ
เราจะเน้นสี
เพราะเราใส่เนื้อมันเยอะ
สีเขียวนะคะ
สีเขียวมันเป็นแป้งผสมกะทิไงมันก็จะมีความมันๆนัวๆอือหือ
อืม อร่อย
อันนี้เขาเรียกตอแหล
อร่อย เฮ้ย ทำไมแม่ว่าอย่างเงี้ย
เออ เออหล่อจัง
หล่อจัง
อะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ เอาไปเฮ็ดเบิ้งด้วยล่ะเด้อสามารถที่ว่า เก็บไปกินแบบโดนๆได้เฮ็ดงานเฮ็ดบุญก็เฮ็ดได้ลงทุนบ่สูง
น้องๆ คนไหนอยากให้พี่ทักพี่กับแม่ทำเมนูอะไรก็คือส่งไว้ใต้ลิงก์เลยใช่คอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยว่าแบบอยากให้ทำเมนูนั้นเมนูนี้
ส่งมาเลยใต้ลิงก์เลย ตากล้องจะตอบทุกอย่าง
ใช่ตากล้องตากล้องก็คือทำทุกอย่างรันทุกวงการ
รันทุกวงการอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามช่อง Amy Park Channel จนถึงตอนนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ด้านล่างได้เลยค่ะ
คลิปหน้าจะทำอะไรเรามาดูกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ